สวัสดีครับคุณผู้ชมวันนี้ผมนายสะเอะกำลังจะพาคุณผู้ชมไปที่เกาะภูเก็ตครับถ้าพูดถึงเกาะภูเก็ตคุณผู้ชมจะเห็นภาพของชายหาดยามเย็นที่พระอาทิตย์กำลังคล้อยตกลงมาอย่างช้าๆบรรยากาศแสนสบายบนชายหาดทำให้คนที่ไปพักผ่อนรู้สึกผ่อนคลายไปตามๆกันครับแต่วันนี้ขึ้นชื่อได้ว่านายสะเอะพามาแล้วแล้วก็คงจะไม่หยุดแค่ที่ชายหาดอย่างแน่นอนครับเพราะวันนี้จุดหมายปลายทางหลักของเราจริงๆอยู่ที่ถนนบางลาหาดป่าตองนั่นเองครับ ถนนบางลาถือได้ว่าเป็นถนนคนเดินของภูเก็ตเลยก็ว่าได้ครับโดยเฉพาะวัยรุ่นขาเที่ยวทั้งหลายยกให้เป็นถนนเส้นที่เด็ดที่สุดในภูเก็ตกันเลยทีเดียวความซีดของถนนเส้นนี้ไม่ได้อยู่ที่ของต่างๆที่มีให้นักช็อปเลือกหากันเพียงอย่างเดียวนะครับแต่จริงๆแล้วสิ่งที่ทำให้วัยรุ่นขาเที่ยวทุกคนพากันมาเดินที่ถนนเส้นนี้ราวกับว่าโดนสะกดจิตเข้ามานั่นก็คือผับบาร์ที่มีอยู่ตลอดทั้งสายของถนนเส้นนี้นั่นเองครับ ผับบาร์ที่เรียงรายอยู่สองฝั่งข้างทางของถนนสายนี้ถือเป็นจุดที่เรียกนักท่องเที่ยวให้หลั่งไหลเข้ามาในถนนเส้นนี้อย่างไม่ขาดสายกันเลยทีเดียวครับและที่สำคัญมีผับให้ครบสำหรับทุกเพศทุกวัยทุกสไตล์อีกด้วยไม่ว่าจะเป็นผับสำหรับหนุ่มๆผับสำหรับเกย์กระเทยเก้งกวางมีกันครบทุกแบบครับและเมื่อเจาะจงลงไปในแต่ละร้านนั้นก็จะพบกับร้านเหล้าที่ขายเหล้าในราคาที่ไม่แพงมากครับทำให้วัยรุ่นขี้เมาทั้งหลายสามารถเมาได้อย่างสบายกระเป๋าครับสำหรับขาเมาคนไหนที่ไปเดินบนถนนเส้นนี้ก็จะเจอหญิงแปลงมากระซิบข้างหูว่าอาโกโก้ไหมพี่อาโกโก้ไหมพี่ก็ไม่ต้องแปลกใจครับเพราะในถนนเส้นนี้มีบาร์ที่เปิดโชว์อาโกโก้กับบาร์เกย์ว้ายที่มีการเต้นพร้อมกับโชว์หมดทุกอย่างเหมือนกันครับสำหรับใครที่สนใจนะครับทางนายสะเออก็ขอแนะนำว่าให้สอบถามราคาให้ดีๆก่อนนะครับเพราะบางร้านก็ต้องเสียค่าเข้าไปชมแต่บางร้านก็สามารถซื้อเบียร์หนึ่งขวดแล้วก็เข้าไปนั่งจิบชิลๆพร้อมกับนั่งเนียนดูได้เลยราคาเบียร์ต่อขวดก็ไม่แพงจนทำให้กระเป๋าแห้งครับเพราะราคาขวดละหนึ่งร้อยบาทเท่านั้นเองครับ แม้เห็นขนาดนี้ก็คงร้องงอแงอยากไปกันแล้วใช่ไหมครับขนาดนายสะเออะเคยไปมาแล้วนะครับก็ยังอยากจะไปอีกเลยครับเพราะความสนุกผสมกับความรั่วนั้นยังติดตัวอยู่เลยแล้วครั้งหน้าสะเออะจะพาคุณผู้ชมไปเที่ยวที่ไหนอีกนั้นต้องติดตามกันต่อไปครับตอนนี้ต้องขอตัวไปเตรียมตัวเมากันก่อนนะครับเพราะว่าดึกแล้วครับแล้วก็แต่ละร้านนั้นใกล้จะปิดแล้วด้วยแต่ต้องอย่าลืมนะครับว่าเที่ยวสนุกนั้นต้องมีสติด้วยวันนี้ไปก่อนละครับบ๊ายบาย